เขาลอยน้ำเหมือนเหมือนกู กูหัดตอนแรกแรกฝึก แต้ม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  น่ะไปแล้ว
มันว่ายหรือนั่นอะ
ก็ว่าย
ก็มันมันว่ายไม่ไปอ่ะ มันอ้วนหรือ
ลอยเขาลอยน้ำ
มันอ้วนหรือเปล่ามันเลยว่ายไม่ไป
ลอยน้ำ
นาเรานี่หลายเดะเต่า
อ่ะให้ดอกอันนี้ไปด้วยอ่ะลูกเอ้ยไปกินเอ้ย อันนี้ผักบุ้งนะลูกเอ้ย
ระวัง
ผักบุ้งโอ้ยไม่เคยโดนโยนปากมันเลยอ่ะโดนโยนปากมัน โยนโดนปากมัน
อืมอย่ากวนเขา
อันนี้เนี่ย
ให้น้ำใสๆก่อน อืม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  ฉันบ่จับเธอเด้อ
ลูกไปก่อน แล้วไปหยิบไม้นี่มา เดี๋ยว
อย่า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 
ไม่ไม่ไม่หนูจะเอาอันนี้
อย่า
โอเค เอามันออกไปจากน้องเต่า
ช่างเธอไม่เป็นไรจะวางไว้
โอ้ยไม่กระเป๋า
มา น้ำแต้ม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 
แต้มดูนะว่ามันจะขึ้นมาไหม
หัวมันคล้ายๆกับเป็นแผลเนาะ
นั่นน่ะสิ มันเจ็บป่ะเนี่ย กู
หือ
กูมันเจ็บป่ะเนี่ยนั่น หรือว่ามันหนาวมันเย็น
ไม่เย็นมา
ไปแล้ว ยังยังไม่ไป เฮ้ยว่ายไปอยู่นี่หว่าน้อง
อย่าไปกวนเขาด้วยนะ